ครับ กราบสวัสดีเพื่อนพี่น้อง ทุกท่านนะครับ ขณะนี้ก็ เป็นเรือสแตนเลสนะครับ ที่จะมาแนะนำ ให้พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านนะครับ ได้รู้จักนะครับ เป็นเรือสแตนเลสขนาด 10 ศอกนะครับสแตนเลสแท้ 304 100% นะครับความหนาของสแตนเลสอยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ พื้นท้องนะครับกว้าง 55 เซนนะครับ กาบบนกว้าง 86 เซนนะครับ ความสูงอยู่ที่ 31 เซนนะครับ ยาว 10 ศอก นะครับผม พื้น หัวเรือนะครับ ใช้แผ่นกันลื่นนะครับ มีที่นั่งสำหรับหัวเรือนะครับ มีกล่องเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับ หัวเรือแล้วก็กล่องสำหรับยิงโฟมกันเรือจมนะครับ เป็นโฟมกระป๋องนะครับยิงเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็น กรงสำหรับวางแคร่นะครับ ทำแคร่ไม้วางนะครับผม มีแท่นเครื่องให้นะครับ แท่นเครื่องก็เป็นรู6 หุนนะครับผม นะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ ความยาว 10 ศอกนะครับใครสนใจก็สั่งต่อกันมาได้นะครับผม น้ำจะมากันแล้วนะครับ สั่งต่อกันไปเก็บไว้ได้นะครับไม่ผุไม่รั่วไม่ซึมนะครับรับประกันนะครับผม ใช้ไปยาวๆนะครับ10 20 30 40 ปีนะครับ ลงทุนทีเดียวใช้กันยาวๆนะครับ ไม่ต้องเอาขึ้นมาดูแลนะครับ ไม่ต้องมาทำสีก็ได้นะครับผม ใครสนใจก็สอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ 0817744693 ก็ได้เลยนะครับ ราคาไม่แน่นอนนะครับแล้วแต่ราคาแผ่นสแตนเลสนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมวิดีโอนะครับ สำหรับ คลิปนี้สวัสดีครับ